วิธีการตรวจสอบคูปองและใช้งานคูปองบนแอปพลิเคชัน FairDee วิธีการตรวจสอบคูปอง หนึ่ง ไปที่หน้าแรกจากนั้นกดคูปอง สอง คูปองทั้งหมดจะถูกแสดงในหน้าคูปองของฉัน ท่านสามารถกดดูเงื่อนไขเพื่อดูรายละเอียดเงื่อนไขและระยะเวลาการใช้คูปองได้จากหน้านี้ วิธีการใช้งานคูปอง หนึ่ง ไปที่หน้าแรกจากนั้นกดเช็คเบี้ย สอง ไปที่ประกันรถยนต์ กดเช็คเบี้ยงานใหม่ เลือกยี่ห้อรถยนต์ ประเภทประกัน ปี รุ่นรถยนต์ รุ่นย่อยรถยนต์ จากนั้นกดออกใบเสนอราคา สาม กรอกข้อมูลลูกค้าให้เรียบร้อย จากนั้นกดออกใบเสนอราคา กดทำรายการต่อ แจ้งงาน รับทราบและยอมรับ ระบบจัดแสดงหน้าของข้อมูลลูกค้า สี่ ตรวจสอบข้อมูลลูกค้าให้เรียบร้อยอีกครั้ง และทำเครื่องหมายถูกยืนยันความถูกต้องของข้อมูลลูกค้า จากนั้นกดทำรายการต่อ ห้า ระบบจะแสดงรายละเอียดการชำระเงิน โดยท่านสามารถกดใช้คูปองได้จากหน้านี้ โดยกดไปที่เลือกคูปองและใช้คูปอง ระบบจะแสดงหน้ารายละเอียดการชำระเงิน โดยยอดที่ต้องชำระจะเป็นยอดที่หักโปรโมชั่นจากคูปองเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถสแกนชำระจ่ายเงิน และกดทำรายการต่อได้เลย ใช้คูปองเสร็จแล้วเตรียมรับส่วนลดแบบคุ้มๆได้เลย